สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแผนธุรกิจ Thaçai ไอศครีมผลไม้เพื่อสุขภาพค่ะ สำหรับลักษณะทั่วไปของธุรกิจ Thaçai นะคะ เป็นร้านไอศครีมผลไม้เพื่อสุขภาพที่ใช้อาซาอิเบอร์รี่เป็น superfood ระดับโลกค่ะ ผสมกับผลไม้ไทย โดยมุ่งตอบโจทย์ผู้บริโภคสายรักสุขภาพที่ต้องการของหวานที่อร่อย ทานง่ายและมีสารอาหารครบถ้วนในถ้วยเดียวค่ะ ร้านเรานะคะเริ่มต้นจากการเปิดหน้าร้านที่ถนนต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นทำเลที่มีกลุ่มคนรักสุขภาพ และนักศึกษาอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ จุดเด่นของ Thaçai นะคะ คือการผสมผสานผลไม้หลายชนิดในหนึ่งถ้วย ไม่มีน้ำตาล ไม่ใส่สีและกลิ่นสังเคราะห์ แต่ยังคงคุณค่าทางโภชนาการสูงไว้สูงสุดค่ะ สำหรับแนวโน้ม Functional Food ในประเทศไทยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปได้ว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายลงค่ะ ทำให้ผู้คนหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น ทำให้อาหาร Functional Food กลับมาเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ มีมูลค่าตลาดในประเทศไทยสูงถึง หนึ่งแสน ล้านบาท อัตราการเจริญเติบโตร้อยละ แปด และมีมูลค่าส่งออกมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ด้วยเหตุผลนี้นะคะทำให้เรานะคะ เลือกทำแผนธุรกิจนี้ เพราะว่าผู้บริโภคยุคใหม่อะค่ะให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นทำให้พฤติกรรมการบริโภคของหวานเปลี่ยนไป ผู้คนต้องการสินค้าที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ไม่มีสารปรุงแต่ง แต่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากขึ้นทำให้กิจการ Thaçai มองเห็นโอกาสจากเทรนด์อาซาอิโบว์ที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศ แต่ยังไม่แพร่หลายนักในประเทศไทย เราจึงพัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาใหม่ในรูปแบบของไอศครีม ที่ทำให้เข้ากับสภาพอากาศของคนไทยและไลฟ์สไตล์ของคนไทยมากขึ้นค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นส่วนผสมทางการตลาดหรือว่า เจ็ด พี ค่ะ หนึ่ง คือสินค้านะคะ ร้าน Thaçai เป็นไอศครีมที่คำนึงถึงของหวานที่ต่อสุขภาพค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักของเราคือ Functional ไอศครีมนะคะ โดยเน้นเป็นผลไม้เป็นวัตถุดิบหลักและผสมผสานกับผงอาซาอิเบอร์รี่ค่ะ ปราศจากน้ำตาล สี และกลิ่นสังเคราะห์เพื่อคงรสธรรมชาติของผลไม้ให้ได้มากที่สุดค่ะ สอง นะคะ ราคาเราจะแบ่งออกเป็นแบบโคนราคา สี่สิบเก้า บาท แบบถ้วย หกสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็แบบ Grab and Go แปดสิบเก้า บาท แล้วก็สมูทตี้ หกสิบห้า บาทค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง ไอศครีมผลไม้ สี่ รสชาติหลักประจำร้านค่ะ สอง ไอศครีมผลไม้ไทยตามฤดูกาล เป็นเมนูพิเศษเพื่อชูความเป็นไทยและสร้างเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากคู่แข่งและดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบสินค้าพิเศษค่ะ สาม ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ช่องทางค่ะ หนึ่ง คือผ่านหน้าร้านค่ะ ที่ถนนต้นสน อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ และ สอง ช่องทาง Delivery Platform ผ่าน ไลน์ แมน และ Grab ค่ะ สี่ การส่งเสริมการตลาดนะคะ แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทหลักค่ะ หนึ่ง คือการโฆษณาทำคอนเทนต์หรือคลิปสั้นผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram และ TikTok สอง คือการส่งเสริมการขาย จะมีบัตรสะสมแต้มค่ะ เมื่อซื้อครบ แปด แต้ม รับสิทธิ์แลกซื้อฟรี หนึ่ง ถ้วย และโปรโมชั่นเปิดร้าน ซื้อไอศกรีมแบบโคน และสมูทตี้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ สาม คือการขายโดยบุคคล จะมีพนักงานคอยแนะนำเมนูค่ะ สี่ คือการประชาสัมพันธ์ คือเน้นภาพลักษณ์ไอศกรีมเพื่อสุขภาพ ใช้ผลไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้า คือการตลาดทางตรง คือการเปิดรับออเดอร์ผ่าน ไลน์ แมน และ Grab เพื่อความสะดวกและเข้าถึงลูกค้าโดยตรงค่ะ ห้า นะคะ บุคลากร พนักงานของร้านจะเป็นเหมือน Health Buddy ที่คอยแนะนำสินค้าค่ะ เน้นความอบอุ่นและเอาใจใส่ และมีหน้าที่ที่ยืดหยุ่นสลับบทบาทกันได้ สร้างวัฒนธรรมองค์กรเพื่อให้พนักงานผูกพันกับแบรนด์ และพนักงานแต่งกายด้วยเสื้อและกางเกงสีพื้น ชุดยูนิฟอร์มสีน้ำตาลพร้อมโลโก้ร้านค่ะ หก นะคะ กระบวนการค่ะ กระบวนการการบริการหน้าร้านนะคะ จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง คือต้อนรับและแนะนำเมนูค่ะ สอง รับออเดอร์ สาม ตรวจสอบออเดอร์และชำระเงินค่ะ สี่ คือการเตรียมสินค้า ห้า คือการจัดเสิร์ฟ หก คือการรับ feedback ค่ะ เจ็ด คือการปรับปรุงการบริการจาก feedback ค่ะ การบริการผ่าน Delivery นะคะ จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง คือการรับออเดอร์ สอง ตรวจสอบออเดอร์ค่ะ สาม คือการเตรียมสินค้า สี่ คือการตรวจสอบสินค้าค่ะ ห้า คือการบรรจุค่ะ หก คือการจัดส่งค่ะ เจ็ด นะคะ องค์ประกอบทางกายภาพค่ะ เน้นบรรยากาศร้านโทนสีครีมและม่วงอ่อนค่ะ มีตู้โชว์ให้เห็นคุณภาพและกระบวนการการผลิตค่ะ สาม คือการนำเสนอสินค้าเน้นความสวยงาม เช่นการตกแต่งไอศกรีมด้วยผลไม้หรือธัญพืชให้น่าถ่ายรูปค่ะ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์และกระตุ้น Organic Marketing ค่ะ
นะครับจะเป็นในส่วนของ SWOT ครับ เริ่มจากจุดแข็งนะครับหนึ่งสินค้าเรามีความแตกต่างจากคู่แข่งครับ เพราะว่ามีการผสมผสานผลไม้ไทยและผลไม้ต่างประเทศเข้าด้วยกันครับสองครับแบรนด์มีความชัดเจนและจำง่ายครับ โดยแบรนด์เรามาจากคำว่าไทยบวกอาซาอิครับทำให้มีเอกลักษณ์และเป็นที่แตกต่างจากคู่แข่งครับสามครับลูกค้าสามารถสร้างสรรค์ไอศกรีมได้เองครับ สามารถเลือกรสชาติและท็อปปิ้งได้เอง เพื่อเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าครับสี่ครับ มีการใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักเพื่อขยายฐานลูกค้าครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของจุดอ่อนครับหนึ่งครับ ข้อจำกัดด้านเงินทุนครับ เนื่องจากเป็นธุรกิจขนาดเล็กและเพิ่งเริ่มต้นครับทำให้มีเงินทุนที่จำกัดครับทำให้การเติบโตแรก ๆ อาจจะเป็นค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปครับสองครับขาดประสบการณ์ในการบริหารครับ ผู้ประกอบการมีประสบการณ์ในการบริหารน้อยครับ อาจส่งผลถึงแผนกลยุทธ์หรือว่าการควบคุมต้นทุนครับ ต่อไปครับ ฐานลูกค้าอาจจะยังไม่มากในช่วงเริ่มต้นครับ เพราะว่าลูกค้าของเราเป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มครับ ต่อมาครับจะเป็นส่วนของโอกาสครับ หนึ่ง เทรนด์ผู้บริโภคใส่ใจสุขภาพมากขึ้นครับผู้บริโภคยุคใหม่ให้ความสำคัญกับอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมากขึ้นครับทำให้ตลาดเพื่อสุขภาพเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ สองครับทำเลที่ตั้งครับช่วยเพิ่มโอกาสเข้าถึงลูกค้าครับเนื่องจากร้านเราตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองครับมีนักท่องเที่ยวมากครับ สามครับกระแสโซเชียลครับช่วยขยายแบรนด์ได้อย่างรวดเร็วครับซึ่งโซเชียลเป็นช่องทางสำคัญในการเปิดการรับรู้ให้กับผู้บริโภคครับ สี่ครับนโยบายสนับสนุนของรัฐครับ เอส เอ็ม อี ครับภาครัฐมีการสนับสนับสนุน เอส เอ็ม อี ช่วยให้สินค้าเพื่อสุขภาพสามารถขยายตลาดและต่อยอดผลิตภัณฑ์ได้เร็วขึ้นครับ ต่อไปอุปสรรคครับ หนึ่งครับการแข่งขันสูงในตลาดไอติมสุขภาพครับเนื่องจากมีแบรนด์จำนวนมากที่ขายไอติมครับทำให้เราต้องสร้างความแตกต่างอยู่เสมอครับและคงคุณภาพสินค้าให้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจครับ สองครับราคาวัตถุดิบที่ผันผวนครับเนื่องจากว่าวัตถุดิบอย่างอาซาอิหรือผลผลไม้ท้องถิ่นมีราคาที่ผันผวนตามฤดูกาลครับทำให้ต้นทุนมีความไม่แน่นอนครับ สามครับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนเร็วครับเนื่องว่าเนื่องจากว่าเทรนด์สุขภาพและรสชาติเปลี่ยนใหม่ตามความต้องการของผู้บริโภคครับหากเราไม่ทันกระแสหรือไม่ดึงดูดจะทำให้สูญเสียผู้บริโภคส่วนหนึ่งได้ครับ สี่ครับกฎระเบียบและมาตรฐานความปลอดภัยเข้มงวดครับต้องปฏิบัติตามกฎ อย.ครับแล้วก็มาตรฐานอาหารครับหากมีการละเลยอาจจะแบบกระทบกับภาพภาพลักษณ์แบรนด์ได้ครับและกฎหมายครับครับกลุ่มเป้าหมายของร้านครับเป็นผู้คนในเมืองนครปฐมครับอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีครับโดยส่วนมากเป็นนักศึกษานักเรียนแล้วก็วัยทำงานครับที่มีรายได้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนครับโดยผู้คนเหล่านี้จะให้ความสำคัญกับสุขภาพนิยมอาหารผลไม้และซูเปอร์ฟู้ดครับรวมถึงให้การดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายด้วยครับต่อไปจะเป็นการวางตำแหน่ง positioning นะครับโดยแกนแนวตั้งครับใช้เกณฑ์มีความหลากหลายและมีเมนูจำกัดครับและแกนแนวนอนครับไม่เน้นสุขภาพและเพื่อสุขภาพครับโดยทางร้านเราจะอยู่ที่ทางขวาสุดครับมีความหลากหลายและสุขภาพมากครับแตกต่างจากร้านอื่นครับ
จากการสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ เราพบว่ารสชาติไอศกรีมที่คนชอบที่สุดนะครับ เป็นรสสตรอเบอรี่ครับรองลงมาเป็นรสมะม่วง แล้วก็รสผลไม้ตามฤดูกาลครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยนะครับ ผู้บริโภคจะรับประทานไอศกรีมแบบถ้วยเนี่ยหนึ่งถึงสามถ้วยต่อสัปดาห์ แล้วก็แบบโคนเนี่ยครับจะอยู่ที่หนึ่งถึงสี่โคนต่อสัปดาห์ แล้วก็แบบกระปุกนะครับแบบ Grab and Go จะอยู่ที่หนึ่งถึงสามกระปุกต่อสัปดาห์ครับ ต่อไปนะครับอ่าจะเป็นสมูทตี้นะครับ ซึ่งอันดับสมูทตี้อันดับหนึ่งคืออาซาอิเบอร์รี่รวมครับ อันดับที่สองเป็นสมูทตี้อาซาอิมะม่วงครับรองลงมาอันดับสามนะครับจะเป็นสมูทตี้อาซาอิโกโก้กล้วยครับ ซึ่งสมูทตี้นะครับผู้คนส่วนใหญ่จะบริโภคกันเนี่ยหนึ่งถึงห้าแก้วต่อสัปดาห์เลยครับ ต่อไปหมวดท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้งที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งในหมวดผลไม้นะครับ เป็นกล้วยหอมรองลงมาเป็นแอปเปิลเขียว แล้วก็มะม่วงสุกตามลำดับครับ หมวดธัญพืชนะครับ เป็นกราโนล่า แล้วก็อัลมอนด์ รวมถึงข้าวโอ๊ตนะครับ หมวดซอสจะมีน้ำผึ้งเป็นอันดับที่หนึ่งรองลงมาเป็นโยเกิร์ตไขมันต่ำ แล้วก็ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลตครับ งบประมาณรายได้นะครับ รายได้ของเรานะครับ ปีแรกนะครับจะอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เป็นรายได้จากการขายไอศกรีมทั้ง สี่ แบบครับ แล้วก็ทุกทุกปีเนี่ยจะโตขึ้นทีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนไปถึงปีที่ ห้า จะมีรายได้อยู่ที่ ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทครับ งบประมาณต้นทุนนะครับ ปีแรกนะครับจะมีทั้งต้นทุนเงินเดือนพนักงาน ค่าต้นทุนวัตถุดิบต่างๆ ทุกอย่างรวมกันจะตกที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท และก็ต้นทุนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนปีที่ห้าเนี่ยอยู่ที่ สองล้านหกแสนหกหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด บาทครับ งบกำไรขาดทุนนะครับ หลังจากเราหักค่าใช้จ่ายระหว่างรายได้กับต้นทุนมาแล้วนะครับ เราจะเหลือกำไรสุทธิหลังจากหักภาษีเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท และก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนปีที่ห้าสามารถแตะเงินล้านได้ครับ รวมถึงกำไรสะสมนะครับ ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ จนกำไรสะสมปีที่ห้าเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับ เครื่องมือในการประเมินโครงการนะครับ เอ็น พี วี ของพวกเรานะครับจะอยู่ที่ สองล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทครับ ไอ อาร์ อาร์ นะครับ หรืออัตราผลตอบแทนภายในเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ระยะเวลาในการคืนทุนของพวกเรานะครับจะอยู่ที่ สอง ปีกับอีก หนึ่ง เดือนครับ แผนฉุกเฉินของพวกเรานะครับ กรณีที่หนึ่งเลย กรณีที่มีผลประกอบการไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ เราจะทำแบบสำรวจความพึงพอใจ และก็ปรับปรุงรสชาติให้เข้ากับลูกค้าคนนั้นๆครับ รวมถึงให้ลองชิม แล้วก็ลองอ่าเสนอความคิดเห็นนะครับ ว่าควรปรับปรุงยังไง และเราก็จะปรับปรุงไอศกรีมหรือท็อปปิ้งให้เหมาะสมกับอ่าผู้บริโภคกลุ่มนั้นครับ แล้วก็กรณีที่สองเลยกรณีที่เกิดปัญหาด้านวัตถุดิบนะครับ เราจะจัดเตรียมซัพพลายเออร์ไว้อย่างน้อยสามรายครับ เพื่อให้การจัดสรรวัตถุดิบเนี่ยเป็นไปอย่างได้ต่อเนื่องนั่นเองครับ กรณีที่สามนะครับ การขาดแคลนพนักงานครับ เราก็จะอ่ามีการเก็บประวัติสำรองผ่านการสัมภาษณ์ไว้นะครับ เพื่อวันใดวันหนึ่งเราก็จะดึงพนักงานคนนั้นมาทำงานนั่นเองครับ กรณีที่สี่นะครับ กรณีขาดสภาพคล่องทางการเงินนะครับ เราจะพิจารณาสินเชื่อเงินกู้วงเวียนสำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับ เพื่อเสริมสภาพคล่องการเงินให้กับธุรกิจเรานั่นเองครับ ขอขอบคุณครับ